ข้อสอบโอเน็ตข้อที่ สิบเจ็ด และข้อที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จัดทำโดย นางสาวเกศรินทร์ จักรคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง เลขที่ สิบสาม โรงเรียนสร้างทาวิทยาคม ข้อสอบโอเน็ตข้อที่ สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ลำดับเลขคณิตในข้อใดต่อไปนี้มีบางพจน์เท่ากับ สี่สิบ หนึ่ง เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่งลบสองเอ็น สอง เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่งบวกสองเอ็น สาม เอ เอ็น เท่ากับ สองลบสองเอ็น สี่ เอ เอ็น เท่ากับ สองบวกสองเอ็น จากนั้นเราก็มาลองแทนค่า สี่สิบ ลงในช้อยนะคะ แทนค่า เอ เอ็น เท่ากับ สี่สิบ กับ หนึ่งลบสองเอ็น จากนั้นย้ายข้าง สองเอ็น เท่ากับ ลบสามสิบเก้า เอ็น เท่ากับ ลบสามสิบเก้า ส่วนสอง ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่าติดลบแล้วก็เป็นเศษส่วน จากนั้นเราก็มาแทนค่าลงในช้อยที่สอง เอ เอ็น เท่ากับ สี่สิบ เท่ากับ หนึ่งบวกสองเอ็น จากนั้นย้ายข้าง สองเอ็น เท่ากับ สามสิบเก้า เอ็น เท่ากับ สามสิบเก้า ส่วนสอง ข้อนี้ก็ผิดนะคะ เพราะว่าเป็นเศษส่วน ช้อยที่สาม เอ เอ็น เท่ากับ สองลบสองเอ็น เอ เอ็น คือ สี่สิบ เท่ากับ สองลบสองเอ็น จากนั้นย้ายข้าง สองเอ็น เท่ากับ ลบสามสิบแปด เอ็น เท่ากับ ลบสามสิบแปด ส่วนสอง ข้อนี้มันหารกันได้นะคะ เท่ากับ ลบสิบเก้า ข้อนี้ก็ผิดนะคะ เพราะว่าติดลบ ช้อยที่สี่ เอ เอ็น เท่ากับ สองบวกสองเอ็น เอ เอ็น คือ สี่สิบ เท่ากับ สองบวกสองเอ็น จากนั้นย้ายข้าง สองเอ็น เท่ากับ สามสิบแปด เอ็น เท่ากับ สามสิบแปด ส่วนสอง ตัวนี้ก็หารกันได้เท่ากับ สิบเก้า ข้อนี้ถูกนะคะ เพราะว่าไม่ติดลบแล้วก็ไม่เป็นเศษส่วน เราก็มาดูที่ช้อยนะคะ คือข้อสี่ ถูกค่ะ แล้วก็มาทำข้อที่สองเลยนะคะ ข้อสอบโอเน็ตข้อที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่าของ หนึ่งบวกหกบวกสิบเอ็ดบวกสิบหกบวกไปเรื่อยๆ บวกหนึ่งร้อยหนึ่ง เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ หนึ่ง เก้าร้อยเจ็ดสิบ สอง หนึ่งพันยี่สิบ สาม หนึ่งพันห้าสิบ สี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็จะมาลองแสดงวิธีทำดูนะคะ วิธีทำ แทนค่า เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือพจน์แรก เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่ง เอ เอ็น คือพจน์สุดท้าย d คือ ห้า d คือผลต่างร่วม จากนั้น ใช้สูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d แทนค่า เอ เอ็น คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง เท่ากับ เอ หนึ่ง คือ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง เรายังไม่รู้คงค่าเดิมไว้ d คือ ห้า จากนั้นเราก็นำห้าเข้ามาคูณในวงเล็บ เท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่ง เท่ากับ ห้า n ลบสี่ จากนั้นลบสี่แล้วก็ย้ายข้างมาเป็นบวกสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า เท่ากับ ห้า n จากนั้นย้ายข้าง จาก ห้า n แล้วจาก ห้า เป็นคูณ แล้วก็จะย้ายมาหาร เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า หาร ห้า เท่ากับ n ตอนนี้หารกันได้ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า ยี่สิบเอ็ด n เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด จากนั้น แทนค่า n เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ลงในสูตร จากสูตร เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น จากนั้นเราก็แทนค่า n เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสอง เอ หนึ่ง คือ หนึ่ง บวก เอ เอ็น คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสอง คูณ หนึ่งร้อยสอง สอง มันหารกันได้นะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบเอ็ด ก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด คูณ ห้าสิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด เราก็จะมาดูที่ใช้นะคะว่าตรงกับข้อไหน ข้อนี้ตรงกับข้อสี่นะคะ ข้อสี่ถูกค่ะ ขอบคุณค่ะ